สวัสดีครับ มาพบกับคุณครูพุทธิพัฒน์พินโยกุลพัฒน์นะครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสองนะครับ จากสมการ x ยกกำลังสอง บวก เจ็ด เอ็กซ์ บวก สิบสอง นะครับ เราก็จะมารู้จักกันว่าดีกรีสองยังไงนะครับ ตัวแปร x นะครับ ที่มีเลขชี้กำลังสูงที่สุดก็คือสอง ก็เลยเรียกว่า พหุนามดีกรีสองนะครับ เราก็จะทำการแยกออกมาเป็นสองวงเล็บนะครับ เป็นแยกตัวประกอบ แต่ก่อนที่เราจะแยกเรามารู้จักก่อนว่าตัวหน้านะครับ เรียกว่าพจน์หน้านะครับ ส่วนตัวด้านหลังนะครับ เรียกว่าพจน์หลัง ส่วนตัวกลางนะครับ เรียกว่า พจน์ กลาง เราก็จะแยกออกมาเป็นสองวงเล็บนะครับ สองวงเล็บแบบนี้ ซึ่งมันก็จะมีตัวหน้านะครับ ตัวหน้า ตัวหน้า และตัวหลัง หลัง ซึ่งตัวหน้านะครับ จะได้จากพจน์หน้านี่แหละครับ เกิดจาก หน้า คูณหน้าครับ ส่วนพจน์หลังก็จะเกิดหลัง คูณกับหลัง แบบนี้นะครับ ก็จะได้พจน์หน้าพจน์หลังออกมา ส่วนพจน์กลางนะครับ พจน์กลางของเราก็จะได้ว่า คุณครูจะใช้คำใหม่ว่า ตัวนี้เป็นใกล้แล้วกันนะครับ ใกล้กับใกล้ ส่วนตัวนี้เป็นไกล กับไกลนะครับ เราก็จะได้ว่า ใกล้คูณใกล้บวกกับไกลคูณไกลนะครับ ก็จะได้พจน์กลางออกมา x ยกกำลังสองบวกกับ เจ็ด เอ็กซ์ บวก สิบสอง อ่าเราก็จะแยกเป็นสองวงเล็บนะครับสองวงเล็บ ซึ่งตัวหน้านะครับ ตัวหน้าก็เกิดจากหน้าคูณหน้า ตัวหน้าพจน์หน้าก็จะคือ x ยกกำลังสอง อะไรคูณได้ x ยกกำลังสองก็คือ x คูณกับ x อยู่แล้วนะครับ x คูณ x เป็น x ยกกำลังสอง ส่วนพจน์หลัง พจน์หลังคือ สิบสอง อะไรบ้างที่คูณกันได้ สิบสอง นะครับครูจะเขียน สิบสอง นี้นะครับ มีอะไรบ้างล่ะ มี หนึ่ง คูณกับ สิบสอง ครับ มี สอง คูณกับ หก มี สาม คูณกับ สี่ นะครับ สาม คู่นี้คูณกันได้ สิบสอง เมื่อได้แล้ว สาม คู่ หนึ่ง สอง สาม เราก็ต้องมาดูว่าอันไหนมีความสัมพันธ์กับพจน์กลางบ้าง พจน์กลางคืออ่ะเอาค่าคงตัวแล้วกัน คือ เจ็ด นะครับ ในสามคู่เนี้ยคู่ไหนที่สามารถบวกหรือลบกันได้เท่ากับเจ็ดบ้าง ซึ่งปรากฏว่าก็จะมีสามกับสี่นะครับที่สามารถบวกกันได้เจ็ด นะครับเราก็เอาสามกับสี่มาใส่ได้เลยครับ แล้ววิธีการสังเกตคือถ้าเกิดเป็นบวกทั้งคู่แบบนี้นักเรียนไม่ต้องคิดมากครับใส่บวกไว้เลยอ่าใส่บวกไว้เลย มันจะถูกไหมล่ะก็ลองมาทดสอบดูครับลองเอาใกล้คูณใกล้สามคูณ x นะครับสามคูณ x ได้ สาม x บวกกับไกลคูณไกลไกลคูณไกลก็คือสี่คูณกับ x ได้ สี่ x นะครับ สาม x บวก สี่ x ก็เท่ากับ เจ็ด x ซึ่งมันก็ตรงกันนะครับ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับเป็น x ยกกำลังสองลบ เจ็ด x บวก สิบสอง อ่าเมื่อกี้เป็นบวกกับบวกนะครับทีนี้มีลบกับบวกแล้วเราก็จะแยกออกมาเป็นสองวงเล็บเหมือนเดิม นะครับสองวงเล็บตัวหน้า x ยกกำลังสองก็เป็น x กับ x อยู่แล้วอ่า x กับ x ทีนี้ เมื่อกี้เราได้ว่าสิบสองคืออะไรครับ สิบสองจะแยกออกมาเป็นหนึ่งคูณกับสิบสองใช่ไหม อ่าสองคูณกับหกแล้วก็สามคูณกับสี่นะครับสามคูณกับสี่ เราก็จะดูว่า คู่นี้แหละที่มันได้เจ็ดนะครับ คือมันได้เจ็ดเอามาบวกลบกันนะครับทีนี้ พจน์มันจะมีเครื่องหมายต่างกันนะตัวนี้เป็นบวกนะครับเมื่อเป็นบวก คูณกันได้บวกก็จะมี บวกคูณกับบวก จะได้เป็นบวกนะครับ ลบคูณกับลบ จะได้เป็นบวกนะครับลบลบเป็นบวกดังนั้นถ้าเกิดพจน์ข้างหลังเนี่ยพจน์หลังเนี่ยเป็นบวก มันก็จะมีเครื่องหมายที่เหมือนกันที่อยู่ตรงกลางนี้นะครับที่อยู่ระหว่างในสองวงเล็บเนี่ยต้องเหมือนกัน แต่จะเหมือนกันทางไหนล่ะ ต้องมาดูว่าพจน์กลางเป็นอะไรครับเป็นลบนั่นแสดงว่า เราต้องใส่เครื่องหมายลบครับ ลบอะไรครับลบสามกับสี่ใส่ไปได้เลย อ่าเรามาเช็คดูครับว่าจริงหรือเปล่าเราใกล้คูณใกล้ครับใกล้คูณใกล้ลบสามคูณ x ได้ลบ สาม x นะครับ อ่าบวกกับไกลคูณไกลไกลคูณไกล ได้เท่ากับลบ สี่ x ครับ ลบ สาม x บวกลบ สี่ x เท่ากับลบ เจ็ด x ครับ มาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ x ยกกำลังสอง ลบกับ x ลบกับสิบสองครับอ่าเท่ากับ สองวงเล็บ พจน์หน้า x คูณ x เป็น x ยกกำลังสองนะครับ พจน์หลัง หนึ่งคูณสิบสอง สองคูณหก สามคูณสี่นะครับสามคูณสี่ ถ้าพจน์หลังเป็นลบแบบนี้คูณกันออกมาเป็นลบ ก็ต้องเป็นบวกคูณกับลบแน่นอนนะครับ ถึงจะได้ออกมาเป็นลบนะได้ออกมาเป็นลบเราก็ใส่บวกกับลบเลย ใส่บวกกับลบ เสร็จแล้วเราก็มาพิจารณาพจน์กลางนะครับว่า เอ๊ะทำยังไงมันได้เท่ากับอะไรนี่ ค่าคงตัวคือหนึ่งนะครับหนึ่ง หนึ่ง ตัวไหนที่มันต่างกันก็คือสามกับสี่นี่แหละที่มันสามารถลบกันแล้วเหลือหนึ่งนะครับ ลบกันแล้วเหลือหนึ่ง เราก็จะว่าแล้วตัวไหนล่ะเป็นบวกหรือเป็นลบ เราก็ดูว่ามันเหลืออะไรล่ะเมื่อเหลือติดลบ นั่นแสดงว่าตัวที่มากกว่าก็ต้องเป็นลบ แล้วก็เลยใส่สี่ตรงนี้ และตรงนี้เป็นสามนะครับ อ่ะเช็คดูสิ ใกล้คูณใกล้ได้สามคูณกับ x ได้ สามเอ็กซ์ บวกกับไกลคูณไกลนะครับ ไกลคูณไกลสี่ลบสี่คูณ x ก็ได้เท่ากับลบ สี่เอ็กซ์ อ่าบวกกันก็ค่าสมบูรณ์มากกว่าก็คือลบสี่นะครับ ก็จะเอามาสี่ลบสามเหลือหนึ่งนะครับ ก็คือลบ x นั่นเองนะครับ ตรงกันครับ ตัวอย่างสุดท้ายนะครับ เป็น x ยกกำลังสองบวกกับ x ลบกับสิบสองนะครับ ลบกับสิบสอง เราก็ทำเป็นสองเล็บเหมือนเดิม ตัวหน้าเช่นเดิมครับ เป็น x คูณกับ x ได้ x ยกกำลังสองนะครับ พจน์หลังอ่าสิบสอง ก็จะได้เป็นหนึ่งคูณสิบสอง สองคูณหก สามคูณสี่ และต้องดูว่าพจน์กลางมันจะได้เท่าไหร่ครับ เป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นตัวไหนที่มันบวกกันหรือลบกันได้เท่ากับหนึ่ง มันก็คือสามกับสี่นะครับ สามกับสี่ ทีนี้ข้างหลังเป็นลบ ข้างหลังเป็นลบก็ต้องมีบวกคูณกับลบใช่ไหมครับ จะได้เท่ากับลบ มีอันเดียว เราก็ใส่บวกกับลบไว้ก่อนเลย แล้วเราก็มาเช็คพจน์กลางว่ามันจะเหลืออะไรล่ะ เหลือบวกนั่นแสดงว่าตัวที่มากกว่าต้องเป็นบวกครับ แล้วก็ใส่สี่กับสามนะครับ ลองเช็คดู ใกล้คูณใกล้สี่คูณ x ก็ได้ครับ สี่เอ็กซ์ นะครับ ไกลคูณไกลสามคูณลบสามคูณกับ x ก็ได้เท่ากับ บวกกับลบ สามเอ็กซ์ นะครับ ค่าสมบูรณ์มากกว่าที่เป็นบวกก็สี่ลบสามก็เท่ากับหนึ่งนะครับ ก็ x นะครับ ตรงกันนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับ หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะครับ หากไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็คงจะพอแค่นี้ สวัสดีครับ